ชุดด้วยเพื่อน
ผมพูดไม่ได้วะ
ตามมันอีกได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้
เพื่อนยังไม่รู้เลยว่าเรากลับมามึงคิดเอา เราจะกลับไปบอกดิ
ดักแชทบอกหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
บ้านมันคนเยอะเลยพี่
ไม่ต่ำกว่า20
เราก็รวมบ้างดิเราก็รวมบ้างดิ
เขามาเยอะกว่าเราเลยตอน
ใช่
มีอย่างหนึ่งใส่เกาะแล้วไปเอาเกาะอีกตัวหนึ่งนะ
พี่ซุดจะรวมบ้านเหรอเราคนละน้อยถ้าโดนตอนนี้เรียกไปนั่นเนี่ย
แล้วมึงจะไปรวมไหน
ก่อนไหมพี่ที่
เขามานะใช่ป่ะ
มาแล้วนะ
ใช่ใช่
มาพวกมันหรือพวกไหน
พวกเรา
ได้ครับถอยได้ครับถอยได้ครับ
โอเคพวก
เราเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
สวยรวมเลยรวมเลยรวมเลย
เจ้าไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยเก่า3ตัวนะ
มาแล้วมาแล้ว รถใครว่างบ้างอ่ะรถใครว่างบ้าง
รวมบ้านก่อนรวมบ้านก่อนรอเพื่อนมาเพิ่มรอเพื่อนมาเพิ่ม
ป่ะเอ้ยเดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนได้ปะ
reset ตัวบ้านก่อนเลย
reset ตัวให้พร้อมเลยนะ
เคถอยหน่อยพี่เค ถอยหน่อย
พี่บีคิดถึงจังเลยอ่ะขอจุ๊บหน่อยดิ
เดินขึ้นมาเป็นไงเป็นการก่อยโง่
มีใครไปเลเวลไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันบี
พี่มีกุญแจตู้นี่ว่ะ
คิดถึงจังเลยอ่ะที่รักคนนี้
พี่เลมาฮัลโหลใส่ก่อนเลยพร้อมเลยนะ
พี่ซุดแล้วก่อน
มาเฮ้ยเขามาเฮ้ย
เฮ้ยเขามาเขามาพี่
เขามาเขามา
เขามาเขามาเหรอ
เข้ามาดิเข้ามาข้างในดิเข้ามา
ไม่คนเราก็เยอะโอ้
ทุกคนพร้อม
เสร็จพร้อมยังครับ
เปิดประตูให้หน่อย
เล่นบ้านเลยเล่นบ้านเลยเล่นบ้านเล่นบ้านเล่นบ้าน
ใจเย็นใจเย็นค่อยคุยกัน
พี่เปิดประตูดิเปิดประตูหน่อยค่ะ
เฮ้ยคนโอ้
ย
ยคนไหนอ่ะ
เมฆคนครับ
ใส่สูทใส่สูท
โอ้โหทำไมขับอย่างเงี้ย
เฮ้ยเกิน
ไอ้ยาแก๊กมึงสะทุนไม่พอมึงยังปัญญาอ่อนอีกเหรอฮะ
เก็บไว้พี่มาเก็บไว้พี่มา
ไอ้เหี้ยมึงขับรถชนคนเนี่ยนะ
ไม่
มึงจะลงมาชูจะให้แจ้ง
อะไรไหว
โอ้ยบีบีตายเลยเหรอ
ตายไหมน่ะ
มึงจะลงมาชุบหรือจะให้แจ้ง
จะเหลืออะไรอ่ะ
กูด่า
ไอ้บีบีตายเลย
เหรอวะไอ้ห่า
เสี
ยเกาะเสียอะไรเลยเฮ้ย ล็อก
เฮ้ยแม่งเอาเลย
แต่กลับมายีโน่เอสเปรสโซ่มาได้เฮีย
เลือนจัดไอ้เฮียเล่นโคตรน่าเกลียดเลยแก๊งควายเฮียสตุนที่หมายเฮีย
ขึ้นบนขึ้นบนสุด
มาขึ้นบนสุดขึ้นบนสุดมา
เอาตัวยืนวางระเบิดวางระเบิด
มึงลงมาดิ
เฮ้ยกูใส่ก่อนไม่ได้
เล่นโคตรสะทุนเลยเฮีย
ขยะจัดขยะจัดไอ้เหี้ย
ขยะไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้เหี้ย
พวกมึงโคตรขยะเลย
ไอ้แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะ
หิวไอ้เหี้ยหิวจัดเหี้ยแก๊งเหี้ยที่หิวจัดไอ้สัตว์
แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะ
ไม่ดู
อดอยากเหรอมึงอดอยากเหรอมึงเสีย3 F แล้วมึงอดอยากเหรอฮะ
เฮ้ยเนี่ย
ลงไปดี
ผู้หญิง
ไอ้แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะไอ้พวกโง่ไอ้แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงไปบวกไป
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไป
พี่
แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะไอ้แก๊งขยะแก๊งเลือดไอ้เหี้ยแก๊งขยะไอ้แก๊งขยะ
ไอ้สัตว์
ไอ้ขยะ
ข้างใน
แก๊งโง่
เอาเฮียอะไร อย่าตีอย่าตีอย่าตีนอกบ้านอย่าตีแก๊งขยะแก๊งขยะไอ้เหี้ย
ตายไปควาย
มาดิเฮียขยะเป็นเฮียอะไรพี่กูไอ้สัตว์มึงมาดิมึงเฮียอะไรมึงเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรกูถามไอ้สัตว์มึงสวนกูได้เฮีย จากไอ้เฮีย
ขุนไอ้เหี้ย
สุดเด้งพี่สุดเด้ง
เป็นไรผู้หญิง
เป็นเฮียอะไรสัตว์
ยอมไปไหน
เฮียกระจอกไอ้สัตว์แก๊งเล่นอย่างขยะเลยเฮีย ควายเฮีย กูปนแม่งด้วย
ไอ้เหี้ยชนคนกูอยากชอบ
นี่กูขอแล้วกันนะ
อันหนีนะคืนนี้แกหนีนะขับรถชนคนอ่ะไอ้สัตว์กระจอกมากพวกมึงอ่ะเอาจริงนะไม่ได้เก่งเลยโง่
ถอยถอยถอยเดี๋ยวผมช่วย
ได้ทุกตัวไอ้เหี้ย
มากูเอง
เอาหมดแล้วเหรอ
ไปถอยก่อน
เนื้อไม่ต้องกูเองไฟแช็กกูเอง โอลิกูเอง เศษเพชรกูเอง เปดกูเอง นี่กูเองกูแดกเองหมดวันเนี้ยกูหิว
ยังแพงกว่ามัน
หายเป็นวันพอมา
นี่ไง
ตายแล้วหรอไอ้ควาย
โทรศัพท์ไม่ต้องใช้สัตว์ไม่ต้อง เฮ้ยเป็นหนึ่งเจ๊
จุบกันนี่จุบกันนี่จุบกันนี่
ไปเลยมันเอาไปโรงพยาบาลหมด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอันนี้ขนาดจำนวน
กูเอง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 ไม่ต้องกูเอง
หรือว่าไงถ้าแจ้งความครับแจ้งความครับ
แจ้งความครับจับควายครับ
ไอ้พวกโง่เนี่ย
รูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวกควายเหี้ย
เฮ้ยชุบดิ
เหมือนเก่ง
เราโดนอุ้มไปคน
แจ้งความแจ้งความ
เก่งแต่ก็แค่เหมือนนะเขาจะ
ปล่อยตำรวจเล่นปล่อยตำรวจเล่นเพื่อนเราโดน
เพื่อนโดนอุ้ม
เดี๋ยวตำรวจไหว
ตำรวจไหวเชื่อตำรวจเยอะ
ชาครับผมใน
ว้า
วันที่1ครับผมมีการชาเป็นบัตรประกันนะครับผมเตรียมตัวกันได้พร้อมเลยนะ
ไม่น่าพอสำหรับพวกนี้ลงเพราะมันโง่ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
สภาพยังขายขับอยู่เลยเฮีย
ดีว่ะอินเวดเล่นชนคนแล้วก็บุกมาบ้านเลยสุดยอดสุดยอดทำดีทำดีเรื่องดีชอบอ่ะพวกนายอ่ะ
คำนี้พวกมึงมาพูดเลยนะยอมใจนายว่ะ
เดี๋ยวใจนายว่ะ
นายอ่ะ
กูเก็บของมันอิ่มจัดอะไอ้เหี้ยกูอิ่มจัดอะ
ผีเด้อไอ้เหี้ย